โอ้รำวงมีเสียงแตกพอมือ <laughs> สุดยอดเลยคิวกำลังมาเลยช่วงนี้นะครับผมเนาะอ่ะในช่วงต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราต่อเลยโอ้ตอนนี้รอบของเรามาแบบไม่ขาดสายเลย
ไม่ขาดสายต่อเนื่องเลย
สุดยอดเลยต้องขอขอบคุณด้วยกันแล้วกัน
ครับ
นะครับผมเนาะที่มาร่วมกันนะครับผมนะฮะอุดหนุนรอบของเรา
ครับผม
เพลงไหนที่ขอมาเราไม่ได้จัดให้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วย
ครับ
แต่เราจะเอาเพลงที่แบบนะฮะแนวเดียวกันให้นะครับเนาะนะครับวันนี้ก็ถือว่ามาร่วมสนุกสนานกันได้สนุกสนานด้วยได้ทำบุญกับวัดนะฮะนาปรือด้วย
ครับผม
โอ้โหถือว่าคุ้มมากวันนี้นะฮะได้ทั้งบุญอิ่มอกอิ่มใจ ใครที่ยังไม่ได้ไปลอยกระทงนะครับ ไปลอยด้วยครับเพราะว่า1 ปีมี1 ครั้งเท่านั้นกับเทศกาลลอยกระทงของเรา
ถ้าใครไม่มีคู่
ยังไงฮะ
ไปลอยกระเทยกันหนูก็ได้
ไม่ใช่มันจะหาผัวหรือพี่ชายกูใจเย็น
จะไปลอยกระเทยอีดอก
ไม่ใช่ลอยกระทง ช่วงนี้เทศกาลลอยกระทงกันแล้วกันเหนื่อยหรือเปล่าด้านข้างเหนื่อยหรือเปล่าสาวๆด้านนี้เหนื่อยหรือเปล่ายังไม่เหนื่อยส่งเสียงดังๆหน่อยดิ สุดยอดสุดยอดด้านซ้ายมาแล้วมาอีกแล้ว
มาแล้วพี่สาวกูอ่ะใส่รองเท้าแก้วด้วยเห็นไหมเนี่ย
โอ้รองเท้าแก้วด้วยเหรอ ครับผมรองเท้าขาด เอาเพลงอย่าง พ่อบอกบินเนี่ยมันนี่ พ่อบอกบินมันเป็นกันพา
เดี๋ยว
ใหญ่ขึ้นมา
พ่อกูเหรอ
เอาเพลงอื่นในบ่ไส้ เอาเป็นเพลงอื่นในบ่ไส้อิสระ
พ่อกูเหรอ
พ่อบอกบุษบาบอกอ่ะบุษบาก็ได้มาโอเคขอบคุณนะครับผมเนาะที่ให้ด้วย บุษบาพี่สาวก็เปลี่ยนเป็นบุษบาก็ได้
โอเคโอเค
นะครับเดี๋ยวจัดให้กันแล้วกันเดี๋ยวจัดให้เด้อรอจะเข้าเด้อ รอจะเข้า อุ้ยเดี๋ยวจะเพิ่งเอาขึ้นเดี๋ยวจัดให้บุษบาเดี๋ยวให้มือกองไปทำธุระส่วนตัวก่อนเดี๋ยวจัดให้เด้อ
มุกกองไปชิงช่องนะ
ชิงช่องชิงช่องนิดนึงนะครับผมเนาะเดี๋ยวจัดให้บุษบาพี่สาวขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วย
ครับผม
เดี๋ยวรอบต่อไปนี่ชาติอีสานนี่เตรียมพร้อมเลย
โอ้โห
รอบต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตจัดหมอลำหมอลำเพราะว่าขอมาเด้งดึงโอ้เด้งดึงอยู่ประมาณ3แผ่นครับ เดี๋ยวเพียงเด้งดึงให้นะครับเป็นไงที่ไม่ได้ก็ต้องขอโทษขออภัยเดี๋ยวผู้ยอดด้วยนะผู้ยอดด้วยมันไม่เสียมือนะครับผมเนาะจะให้พี่น้องเศร้าอีสานนะครับผมสนุกสนานกันหลากหลายแนวหลายสไตล์ไม่ว่าจะเป็นจังหวะรำวงสามชาหมอลำวาไรตี้วัยรุ่นเพื่อชีวิตโอ้โหจัดให้แน่นอนนะครับผมเนาะและสนุกสนานกันอ่ะพี่สาวให้มา20 บาทบุษบานะฮะจัดให้ทุกหนึ่งเพลงกันแล้วกันนะครับผมช่วงนี้ถือว่าพักผ่อนด้วยนะครับในจังหวะซอฟๆกันแล้วกันเนาะนะฮะบุษบากันแล้วกันครับนะฮะจัดให้พี่สาวในช่วงนี้ชื่นชอบที่ไหนก็ลองแนะนำขึ้นมาดูนะครับนะฮะถือว่า รำวงยุคใหม่กันแล้วกันรำวงยุคเนาะนะครับสนุกสนานกันไปหลากหลายแนวหลายสไตล์อ่ะบุษบากันแล้วกันครับ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม มีดอกสีแดงน่าชวนชม ลมแรงมาดอกทั่วทั้งป่า แม่บุษบาตาคมลายผมยาวเริ่มโตเอวสาวบ้างไม่พอใครใครก็อยากจะลิ้มลอง บุษบาสวดทรงสวยเกินใคร ว่าให้เขาเด่นให้เขาดองเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟังเธอแล้วก็ทิ้งเธอไปเธอเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวไหม ที่เขาชื่นที่เขาชมเธออย่าไปหลงงมงายที่เขาแรงว่า แต่ถ้าหลงคงคายคนนั้นรักอย่างเดียวก็คือร่างกายก็เธอรู้ไหม เองและน้องมา ว่าส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม ที่ดอกสีแดงน่าชวนชม ลมแรงมาดอกทั่วทั้ง ป่า ขอบคุณพี่ชายนะครับ จบแล้วจบแล้วพี่จบแล้วจบแล้ว พี่สาวบอก VIP มากเลยไม่ต้องซื้อบัตร เดินขึ้นมาเลย ว่าให้เขาเด็ดให้เขาดองเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟังเธอแล้วก็ทิ้งเธอไปคือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวไหมที่เขาชื่นที่เขาชมเธออย่าไปหลงงมงายที่เขาแลกว่ารักแต่ถ้าผมคงคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายเพราะเธอรู้ไหม เองและน้องมา ว่าส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลมที่ดอกสีแดงน่าชวนชมลมแรงมาดอกทั่วทั้ง ป่า อาบรอบนะครับ จบไปแล้วพี่สาวขอมาเดี๋ยวต่อไปรันรอบต่อเลย
เจ๊ต้อ
เจ๊ต้อเนินไม้หอม
เดินไม้หอม
ขอเด้งดึงมานะครับแต่ต้องขอประทานอภัยด้วยเพราะเด้งดึงเรายังไม่ได้แกะเลยแต่ขออนุญาตจัดเพลงอื่นทดแทนกันแล้วกัน
ครับผม
ฮะ
เลยเหรอ
เดี๋ยวนักร้องสาวได้ไหมเดี๋ยวถามก่อน
เดี๋ยวนักร้องสาวได้ไหม
เด้งดึงนักร้องสาวได้ไหมฮะ
นักร้องสาวได้ไหมเด้งดึง
เขาบอกว่าไปเร็ว
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยครับ
เอาเลย
อ่ะ ตามคำขอกันแล้วกันนะครับผมเนาะช่วงนี้นะฮะ
โอ้โหหมดของออฟฟิศแล้วเนี่ย
เจ๊ต่อ
เจ๊ต้อ
เนินไม้หอม
อ่ะ
เจ๊ต้อเนินไม้หอมขอมาจัดให้
เจ๊ต้ออยู่ไหนเจ๊ต้อ
มันไม่มีคนเดียวนะเด้งดึงอ่ะ
เชิญขึ้นข้างบนนะฮะ
ลองหาหน่อย
นี่อยู่นี่นี่
เดี๋ยวมันมีอีกคนหนึ่งขอมาเด้งดึงเหมือนกัน
มีได้ดึงด้วย
เด้งดึงเดี๋ยว
พูดทีเดียวเลยทีเดียวเลย
ทีเดียวเลยจะได้รวมรอบเลยนะครับผม
นะฮะ
เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่ง
เมื่อกี้นี้ได้เขียนว่า
เด้งดึงเด้งดึงอยู่
ไออะไรสไลเดอร์
อยู่ข้างสไลเดอร์นี่แหละเขาเขียนมาอย่างนี้นี่
โอเค
ขอเพลงพบกันข้างสไลเดอร์มาสั่น
ไทยเนินอะไรนะ
ฮะ ไทยเนินหอมน้อย
ไทยเนิน หอมน้อย
พี่เขาไม่รู้จักชื่อเพลงแต่เขาจำได้แค่นี้ก็เลยเขียนมาอยู่ข้างสไลเดอร์มาที่สี่ละ
โอเค เรามัดรวมทีเดียวเลยฮะ
อ่ะมันรวมทีเดียวเลยนะครับ
ครับผม
อ่ะอยู่ข้างสไลเดอร์เดอะ เดียงไอ้โมเมนต์เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
ไม่ใช่เดินอย่าง
อ่ะเด้งดึงก็แล้วกันครับ อ่ะช่วงนี้ตามคำขอนะครับเป็นรอบของไทยเนินหอมน้อยแล้วก็ พี่ต้อนะฮะเนินไปหอมกันแล้วกันนะครับเด้งดึงเด้งดึงกันแล้วกันตามคำขอจ้า
ขอแดนเซอร์ชายด้วยนะคะ
ใจเย็นเอาอีกแล้วเหรอ แย่แล้วกูยังบอลอดอยู่
นักร้องกับสุรีเด้อบัดนี้
มันตีกันคนวะ
ตามหา ทั่วงานก็บ่เห็น น้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องแห่งเจ็บใจละแต่เศร้าจนตายบ่เห็นอายมา บางทีสิ่งน้องก็อยากตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังเลียนหาบ่พอ เจ็บใจเธอเด้จนว่าอยากเสนังแทนจะออกก็อยากเห็นทักมาพออายมารอให้น้ออยู่ข้างเองถึง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งหนึ่งอะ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 เด้งเออ ตกตะลึงอายมีทูแล้วทูแล้วไม่ทูแล้วทูแล้วจนใจแป้วให้บ่เศร้าเจ็บแต่เราเขา มาเป็นผู้น้องยังดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมาเกิดสัญญานัดเจอบ่เห็นอาย บ่เห็น อาย จัดให้ตามคำขอแล้วกันนะคะ ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็น น้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็น นายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องให้เจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายมา ว่าที่สิน้องก็ยังถามหาเลี้ยวไม่ทันจริงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด็กจนว่าอยากเสนับแต่แค่เธอบ่อยากเห็นพัดมาพออายมารอให้น้ออยู่ข้างดิ่งดึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะลึงอายมีครูแล้วครูแล้วไอ้ครูแล้วครูแล้วใจเปลวให้บ่ซบเจ็บแต่เราเข้ามาเป็นครูน้องยังดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนเกิดสัญญานัดเจอบ่เห็นอาย
เล็กเลย
บ่เห็นเลย สุยเบิดบ้องบัดนี้
ต่อไปของมาก กุหลาบแดงกันแล้วกันนะครับพี่สาวของมากกันแล้วกันเนาะ ต่อด้วยกุหลาบแดงกุหลาบแดงกันแล้วกันเด้อ เดี๋ยวช่วงนี้ต่อเลยกันแล้วกันนะพี่สาวว่ากุหลาบแดงกันวะโอเคเดี๋ยวจัดให้นะครับผมในยาวๆของพวกเราช่วงนี้กันแล้วกัน
จัดไปเลยฮะ
กุหลาบแดง กำลังบานที่อายส่ง มอบให้แม่ชมโย ดังร้องความรักใหม่อย่าไล่ลาปัญหาเช้า พี่ขอฝากให้เจ้า พี่ขอฝากให้เจ้า ตามมือ มันย้ำไกล เบิดอะไร ให้นั่งหัว ส่งคืน เพื่อนอ สั่ง อ่ะแย่ไปแย่ไปจากกุหลาบแดงจากน้ำฟองครับ เดี๋ยวรอบต่อไปจะเป็นรอบสาวแหล่นะ อันนี้มาร่ำกันแล้วกัน เรียนเชิญเรียนเชิญด้านฟอยเด้อ กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจและฉันมอบให้ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ ก็คือฝันนะคิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงฉันมอบแด่คน เพื่อเป็นที่ให้เรา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาเบา เมื่อยามกูเศร้ามันเงาคนทาง เราขายไม่ทีที่ที่ฟ้านั่งจำนั่งกินใช้มือถือไปกับว่าเสียงติดพอดังเท่านั้นที่กันก็ไม่เคยตั้งหลังลำอย่างเดียวดายตั้งแต่ในเรื่องว่าลืมเรานอนสาวจะได้พอมาของแต่ใครหัวใจเราไม่บอกไม่นานกุหลาบสีแดงรับร้อนทางน้ำเกียรติของพี่สบายน้ำเกียรติของพี่สบายแล้วจะเป็นกระต่ายไม้ฉันน้องดอกสอบที่สุดเมื่อไหร่ที่นั่นดวงจันทร์บนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันไหนกันจะหล่นลง ไปเสี่ยงชีวิตขอคอยต่อไปสี่ข้างข้างสี่คนข้างข้างแม้มันจะไม่สิ่งของ สี่ข้างข้างสี่คนข้างข้าง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ย ของ ขึ้นมา ขึ้นมาเด้อ อาเซ่ ยากไป ลักขึ้นมาบานเฮือนซ้ำคือเก่าขึ้นมาบานเฮือนซ้ำคือเก่าแล้วเขาเม็นเจ้าหน้าโตเจ้าอย่าพอไอ้ขึ้นพ่อแต่คนทรงเลยนะไอ้ขึ้นพ่อแต่คนทรงเลยนะเขาจะหวังมือซ้ายส่งขึ้นเด้อน้อง ส่ง เด้อน้อง รอบต่อไปสาวเหล่บ้านนารอบของใครลูกพี่สาวเหล่สาวเหล่รอบไป ผู้ใหญ่แต่งนะหมู่13สาวเหล่บ้านนา อะไรกันไหน ครับผมอ้าวสาวเหล่สาวเหล่อะไรกันจ้า รอบนี้ผู้ใหญ่แต่งหมู่13เหมากันแล้วกันเด้อ มาในผลงานเพลงสาวเหล่บ้านหน้าจ้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะ ผู้ใหญ่ โอเคจัดให้ ได้มาพบคนงามเสือสาแล้วสาแลมันนา ตาวานแต่พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแลบ้านนาเธอสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเป็นสีไอ้ขอฝากถึงน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนามาหาน้องประคองความงามให้สดใส ยันแต่น้องคนดีก็เห็นใจ รู้ที่ว่ายากจนคนบ่ มี ไอ้จะหาเงินทองมาขอแต่งค่าดอกแพงไอ้พร้อมจะไปขอ ขอให้น้องคนดีตั้งตารอ น้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์